สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ อัฟสตอรี่ ประวัติและปฏิปทา พระศาสนดิลก เสน ชินตเสโน วัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พระศาสนดิลกนิสัยสมบัติแห่งสมณะรูปนี้ ท่านเป็นพระพูดพอประมาณ มีความมักน้อยสันโดษ ชอบที่สงบวิเวก มีความเคร่งครัดต่อพระธรรมวินัย มีจิตใจเป็นปกติ เห็นภัยแม้ประมาณน้อย มีความสงบเสงี่ยมในฐานะพระผู้น้อย เป็นพระผู้อดทนต่อโอวาทและอนุสาร ทนได้ทั้งร้อนคือเดชและทนได้ทั้งเย็นคือคุณ เมื่ออยู่ในฐานะเป็นผู้ใหญ่ ท่านก็วางตนได้เหมาะแก่ภาวะ มีพระเดชก็ไม่มากจนเสียพระคุณ มั่นคงในพรหมวิหารธรรม เป็นพระภิกษุผู้อบรมศิษย์ไม่ให้เกเร ปฏิปทาของท่าน พระศาสนดิลกจึงเป็นที่พึงพอใจแก่พระเถระผู้ใหญ่ในยุคนั้นมากที่สุด นามเดิมของท่านชื่อเสนสิริบูรณ์ เกิดเมื่อวันอังคารขึ้น 12 ค่ำเดือนยี่ปีมะโรง ตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2423 ณ บ้านหนองบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โยมบิดาชื่อเพียงคำมุกคุณคำพา โยมมารดาชื่อนางในสิริบูรณ์ รูปลักษณ์ของท่านสมบูรณ์สง่าผิวดำแดงสูง ร่างใหญ่เมื่ออายุได้ 15 ปี ก็ได้ติดตามพระภิกษุเป็นขุน ผู้เป็นพี่ชายเข้ามาศึกษาเล่าเรียนณวัดสุปันนาราม จังหวัดอุบลราชธานี หลายปีต่อมา ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปรมาจารย์ จันทร์สิริจันโท เดินทางเข้ากรุงเทพ ท่านจึงพาเข้ามาด้วย และได้ฝากไว้ในสำนักเจ้าคุณพระศาสนโสภณ อหิงสโกอ่อน วัดพิชัยยาติการาม เมื่อพ.ศ. 2437 ภายหลังท่านได้บรรพชาอุปสมบทณวัดพิชัยยาติการาม โดยมีท่านเจ้าคุณพระศาสนโสภณ อหิงโกอ่อนเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปรมาจารย์ จันทร์สิริจันโทเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านเจ้าคุณพระราชเมธี กันนวโรท้วมเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าชิตตเสโน การศึกษาพระธรรมของท่านได้สอบเปรียญธรรม4ประโยค ต่อมา สมเด็จพระมหาวีระวงศ์สังฆนายก ครั้งที่ดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์ที่พระศาสนดิลกเจ้าคณะมณฑลอีสานได้ขอออกไปช่วยเจ้าคณะมณฑลอีสานท่านจึงได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปโดยลำดับ พระมหาเสนจึงได้รับตำแหน่งเป็นพระศาสนดิลกแทน ในประวัติของท่านได้ระบุไว้ว่าตามพระธรรมดาพระเปรียญถ้าได้5ประโยคขึ้นไปทรงโปรดเป็นพระราชาคณะเลยทีเดียว ถ้า 3-4 ประโยคต้องเป็นพระครูเสียก่อนจึงจะเป็นพระราชาคณะได้ สำหรับท่านชินตะเสโนเสนหรือพระมหาเสนนี้ท่านเป็นพระสหชาติในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงราชจึงทรงโปรดให้เป็นพระราชาคณะทีเดียว จัดว่าเป็นส่วนพิเศษด้วยวาสนาบารมี ผลงานของท่านเจ้าคุณพระศาสนดิลก ชินตเสโนเสนมิเคยตกหล่นให้เป็นที่ลำบากแก่พระอาจารย์ นอกจากกิจการงานอันควรนี้แล้ว ท่านยังเป็นพระเถระผู้มีความกตัญญูต่อสถานที่ที่มีพระคุณเช่น วัดสุปันนารามและวัดศรีทอง ท่านได้บำรุงปฏิสังขรณ์วัด ศาลาที่ทรุดโทรมให้กลับมีสภาพดีขึ้น เช่น ศาลาการเปรียญ โรงเรียน กุฏิหลายหลัง หลังจากนี้ท่านยังได้ชักชวนญาติโยมได้ร่วมใจกันสร้างศาลาการเปรียญอันเป็นศาสนวัตถุที่จำเป็นที่วัดบุรพาพิสัย วัดสร้างบัว บ้านหนองบ่อ วัดบ้านสลาก และได้ชวนราษฎรมาทำการก่อสร้าง สร้างวัดบ้านนาเมืองขึ้นอีกวัดหนึ่งด้วย ในฐานะแห่งพระสหชาติในพระเจ้าอยู่หัวร.6 ท่านได้กระทำจิตอันเป็นกุศล นั่งสมาธิภาวนา ทำจิตใจอันสะอาดสงบ ระงับแผ่ไปยังผู้ทรงคุณ ให้สถาพรทรงเจริญยิ่งเมื่อนับชาติแล้ว ชาวอุบลราชธานีต่างมีความภาคภูมิใจในพระเถระผู้เป็นพระสหชาติในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นยิ่งนัก ท่านเจ้าคุณพระศาสนดิลกแม้ท่านจะมีวาสนาบารมีทั้งในทางโลกและในทางธรรมก็จริงอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ นั่นก็คือวิบากกรรม ดังที่ท่านมีโรคหืดเป็นโรคประจำตัว ดังนั้นท่านจึงลาออกจากตำแหน่งหน้าที่ทั้งหมด รับเอาแต่ภาระพระอุปัชฌาย์และครูสอนธรรมะ เป็นกำลังแก่พระพุทธศาสนา ในปีพุทธศักราช 2485 โรคหืดที่เรื้อรังมานานไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เริ่มก่อกิริยาหนักขึ้น สุดท้ายท่านก็มรณภาพลงเมื่อวันที่ 11 กันยายน พุทธศักราช 2484 เวลา 06.00 นาฬิกา รวมสิริอายุได้ 61 ปี พรรษา 40 คติประจำใจของท่านเจ้าคุณพระศาสนดิลก ที่ท่านสั่งสอนลูกศิษย์ของท่านอยู่เสมอทุกค่ำเช้าคือ จงอย่าก่อเวรและให้ระงับเวรด้วยความไม่มีเวรครับ นี่คือทั้งหมดของประวัติและปฏิปทา พระศาสนดิลกเสน ชินตเสโน วัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าโชคเจียเมนความสอระเนียแปลว่าโชคดีและมีความสุข ทุกท่าน จุงกะสวัสดีครับ